สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Diablo สี่ นะครับ วันนี้จะเป็นทิปมือใหม่ สิบ ทิปนะครับ ที่จะทำให้มือใหม่เนี่ยเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่เพิ่งซื้อเกมใหม่ๆเนี่ยก็เตรียมเอาไปทำตามกันยาวๆได้เลยนะครับ หนึ่ง เริ่มต้นใหม่ควรเล่นด้วยความยากระดับโลกไหน เราจะมาดูที่ World Tier กันก่อนนะครับ โดยที่ World Tier หนึ่งเนี่ย monster จะมี เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเทียบกับ monster ของ World Tier สอง แล้ว monster จะมี เอช พี ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่แลกมากับการที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเรามองจุดนี้แล้วเทียบกันดีๆนะครับ World Tier หนึ่งเนี่ยเราจะฆ่า monster ได้ง่ายมากกว่าเท่าตัว เลยทำให้ World Tier หนึ่งเนี่ยคุ้มค่ามากกว่าในการที่จะเล่นในช่วงเริ่มต้นครับ ไว้หลังจากเรารู้สึกว่าเรามีไอเทมมากพอสมควรแล้ว แล้วจะเริ่มเปลี่ยน World ทีหลังเนี่ยก็ยังไม่สายครับ สอง เนื้อเรื่องเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเล่นไหม ในกรณีที่เล่นครั้งแรกไม่เคยเล่นมาก่อน เพิ่งซื้อเกมมา ผมแนะนำให้เล่นเนื้อเรื่องก่อนนะครับ เพราะว่าในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจระบบของการเล่นเกมมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ เราจะได้ม้ามาใช้ด้วยครับ และยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับที่จะได้จากเนื้อเรื่องด้วย ฟังดูเหมือนจะดูยุ่งยากสักหน่อยนะครับ แต่ผมว่าการมีเนื้อเรื่องมี quest ให้วิ่งตามในช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้วิ่งได้เพลินพอสมควรเลยครับ อีกอย่างเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยได้ level up ประมาณหนึ่งด้วยครับ ถ้าให้ผมพูดจริงๆเนี่ยการเดินเนื้อเรื่องก็ทำให้มีจุดมุ่งหมาย และได้เลเวลได้ง่ายกว่าการไปวิ่งเองนอกเนื้อเรื่องซะอีกครับ สาม ไอเทมต้นเกมควรใส่อะไร ในโลกของ Diablo สี่ เนี่ยจะมี skill อยู่หลายประเภทนะครับ ให้ดูว่าอาชีพที่คุณเล่นเนี่ยมี skill แบบไหน ที่ผมบอกว่า skill แบบไหนในที่นี้ก็คือ skill ของอาชีพคุณเนี่ยมีแนวทางการเล่นไปในทิศทางใด skill ของอาชีพนี้มี debuff vulnerable หรือไม่ หรือเน้นไปที่อัตราคีความแรงคีไหม หรือต้องการ damage ธาตุเยอะๆหรือเปล่า ให้เราเลือกไอเทมจากสิ่งที่ skill ต้องการก่อน อย่าใส่เพราะว่า power ไอเทมมันเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเราเลือกได้ถูก skill ในช่วงต้นเกมเนี่ยจะแรงขึ้นพอสมควรเลยครับ อย่างเช่น skill ของเราเนี่ยสามารถทำให้ monster ติด vulnerable ได้ ถ้าเราใส่ไอเทมที่โจมตี monster ที่ติด vulnerable ได้แรงขึ้น ก็จะช่วยให้เราเร่ง damage ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สี่ ไอเทมสีส้มต้นเกม การได้ไอเทม Legendary ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกสายเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ โดยที่จะอ้างอิงจาก orb ส้มที่เราได้มาทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นครับ หากได้มาไวใส่ไปก่อน แล้วก็ยังสามารถเก็บเอาไว้เพื่อแยก orb ส้มออกมาเป็น Aspect ก็ยังได้ครับ โดยที่เราสามารถเอา Aspect นี้ไปใส่กับไอเทมสีเหลืองที่มี orb สวยๆทีหลังได้ และระหว่างที่เราเล่นไปเรื่อยๆ ก็ยังมีโอกาสที่จะ drop ของ Legendary อีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นค่อยเลือกสายในช่วงเลเวลห้าสิบ บวกก็ยังทันครับ ห้า ยาเป็นสิ่งจำเป็น ต้นเกมเวลา level up ถึงระดับหนึ่งควรหาของเพิ่มระดับยาไว้บ้างนะครับ เวลาเดินผ่านพวกต้นเบอร์รี่หรือว่าต้นหญ้าอะไรก็ตามที่เก็บได้เนี่ยก็ควรเก็บเอาไว้บ้าง อีกอย่างคือพวกสัตว์ใหญ่อย่างเช่นพวกหมีหรือว่าแรดตัวใหญ่ๆที่ชอบพุ่งชนเรา พวกนั้นเนี่ยจะมีของที่ใช้ทำยาอยู่ด้วยนะครับ ยังไงเวลาเดินสำรวจโลกก็ควรเก็บเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อเลเวลของเราเพียงพอและมีของในการเพิ่มระดับยาแล้ว ก็อย่ารอช้าครับ กดอัพไปเลย การที่มีระดับยาเพิ่มขึ้นจะช่วยให้รีเลือดได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็จะประหยัดขวดยาที่ใช้ และก็ทำให้เราตายยากขึ้นด้วยนะครับ เพราะรีเลือดได้เยอะขึ้นนั่นเอง หก Elixir เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ นอกจากการแวะเก็บของทำยาจะช่วยให้เราได้สบายขึ้น ใช้ขวดยาน้อยลง แล้วก็รีเลือดได้แรงขึ้นแล้วนะครับ อาจจะมีของที่พอเอาไปทำ Elixir ได้ด้วยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยควรหาของที่ทำ Elixir ไว้สักขวดสองขวดครับ เพราะ Elixir เนี่ยแต่ละขวดจะมีความสามารถในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะ craft ขวดไหนก็ได้ครับ เอาขวดที่ craft ง่ายๆก่อน เพราะเราต้องการแค่ buff อี เอ็กซ์ พี เท่านั้น เจ็ด การสำรวจ map การสำรวจ map ที่แน่ๆเลยมีอยู่ สาม สิ่งที่อยากให้โฟกัสในช่วงแรกๆนะครับ นั่นก็คือเสาลิลิต Stronghold แล้วก็ Aspect ใน dungeon ครับ โดยที่สำคัญที่สุดก็คือเสาลิลิตนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ stat เพิ่มขึ้นเพียงแค่กดเสา ซึ่งเราเนี่ยควรปลดเสาให้ครบทุกเสา เมื่อเราพอจะเดินโลกได้สบายๆแล้ว แบบเดินชิวๆแล้วมอนตีไม่ค่อยตายแล้ว ก็แนะนำให้ไปเปิดเสาลิลิตก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นการเปิดพื้นที่ Stronghold นะครับ ผมแนะนำให้เปิดพื้นที่ Stronghold เมื่อไหวนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเลยครับ ถ้าเปิดได้แล้วนะครับ Stronghold บางพื้นที่เนี่ยจะให้จุด warp กับเราด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือบางพื้นที่เนี่ยจะเป็นจุดสุ่มเกิดอีเวนต์อย่าง Legion อีกด้วยครับ อย่างสุดท้ายก็คือ Aspect ใน dungeon ครับ เมื่อเรารู้ว่าเราจะไปสายไหนนะครับ ก็ให้เราหา dungeon ที่มี Aspect ที่เราต้องการ และลง dungeon นั้นก่อนครับ เพื่อมีโอกาสที่เราจะได้ของหรือ Material ในการยัด Aspect นั้นใส่ของเหลืองครับ เราจะได้สบายขึ้นในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะในช่วงท้ายๆเกมเนี่ย เราจะได้ลง dungeon ครบทุกดันแน่นอนครับ เพราะงั้นช่วงแรกๆเนี่ยเอาเฉพาะ Aspect ใน dungeon ที่เราต้องการก่อนก็พอครับ แปด Legion Event อีเวนต์ในช่วงแรกๆที่เราพอจะเข้าถึงหลักๆเลยก็ได้แก่ Legion Event ครับ ที่ผมแนะนำมากๆเพราะเราจะไม่ได้ลงอีเวนต์นี้เพียงคนเดียวครับ แถมยังได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มากพอสมควรเลยครับ ต่อการลงหนึ่งครั้ง โดย Legion Event เนี่ยจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงครับ เอาง่ายๆให้เราดูเลขนาทีของนาฬิกาได้เลยครับ ถ้าเห็นเลข ศูนย์ศูนย์ ของเลขนาทีหรือเลข สามสิบ ของเลขนาที ก็ให้เตรียมตัวไปลง Legion กันได้เลยครับ เพราะถ้าเกิดเราลงผ่านแบบตีบอสครบสามตัว เราจะได้กล่องสามกล่องเป็นค่าตอบแทน โดยในการเปิดกล่องแต่ละกล่องในอีเวนต์เราจะได้โอบอลมาจำนวนหนึ่งเพื่อเอาไปสุ่มของอีกด้วยครับ เก้า World Boss พวก World Boss เนี่ยไม่ได้มีเวลาเกิดที่ดูได้เป๊ะๆนะครับแบบ Legion Event แต่เราสามารถหาเวลาเกิดบอสได้จากเว็บไซต์ต่างๆใน Google ผมแนะนำให้หาเว็บไซต์ที่บอกเวลา World Boss เกิดเอาไว้ดูด้วยนะครับ เพราะในแต่ละวันเนี่ย World Boss จะเกิดทุกวันเลยครับ สิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะได้จาก World Boss ก็คือของที่เอาไว้เจาะรูไอเทมครับ เป็นของที่สำคัญมากๆ ส่วนของที่เหลือเนี่ยคิดซะว่าเป็นของ drop ที่เป็นโบนัสละกันนะครับ แต่ World Boss เนี่ยก็ชอบแจกไอเทม Legendary เหมือนกันนะครับ อาจจะหวังหาไอเทมตรงสายในช่วงแรกๆได้ด้วย แต่ที่สำคัญมากๆคือการตี World Boss ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะโหดไปหน่อย แต่ถ้าพอมีคนมาช่วยตีเยอะๆก็หายห่วงอยู่บ้างครับ เว้นแต่จะไม่มี damage กันนะนะ สิบ อย่าลืมใช้ Obols อย่างสุดท้ายนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือค่าเงินอีกค่าที่ชื่อว่า Obols ครับ เราจะได้มันมาจากอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวงส้ม Legion โดยที่พวก Obols เนี่ยจะมีจำนวนที่เราถือได้ไม่มากนักครับ ผมแนะนำให้ไปใช้กันบ่อยๆครับ เพื่อไม่ให้มันตัน แถมอาจจะได้ของที่เราต้องการมาใช้ต้นเกมอีกด้วยครับ พวก เอ็น พี ซี ที่สามารถสุ่มของจาก Obol ได้เนี่ยก็มีอยู่ทุกๆเมืองเลยนะครับ เปิดแผนที่แล้วก็เดินหาได้เลย ผมแถมให้อย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือวงส้มครับ เวลาเดินโลกไปเรื่อยๆเนี่ย ผมแนะนำให้แวะวงส้มบ่อยๆครับ แวะทุกครั้งที่เจอได้ยิ่งดีเลยครับ เพราะมันเป็นตัวช่วยให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณหนึ่ง แถมถ้าทำอีเวนต์วงส้มสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้เปิดกล่องแล้วก็ได้ Obol ไปสุ่มของด้วยนะครับ ถ้าโชคดีเนี่ยก็จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ไอเทมที่ต้องการตั้งแต่ต้นเกมเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ